All right, come on, Nate. I gotta get off this beach. Sam! Sam, can you hear me? Maybe farther up shore. Oh! Oh, shit. All right. Sam, goddammit! Sam! Sam! Sam, are you there? Oh, thank God, our supply box. Oh, fucking guts. Of course. Everything's gone. Maybe that's a good sign. Maybe Sam took it. Oh, the bright side, I can't lose anything else. Besides my life. Talking to myself, that's the first sign of crazy. Ah, Jesus. Okay. I'm all right. I'm all right. Oh, shit. Just push through. Just push through it. Whoa. No, no, no. Come on. Ah. The hell with this place.
Keep going, gotta keep going. S. I. Sic Parvis Magna. Sam. Where are you? Crap.
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมช่อง AllaboutGame ทุกเรื่อง game รวมไว้ที่นี่กับผมแอดมินแชมป์วันนี้เราอยู่ในตอน ที่
Gotta get to that
20 ของ
creepy mountain.
Uncharted 4 A Thief's End เราเดินทางมาถึงหลัก 20 แล้วยังไงก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆ ที่รับชมกันมาถึงตรงนี้นะครับ
Just stay put, Sam.
ตอนนี้ เรา
I'm coming to you.
ย้อนกลับมาจากจุดเริ่มต้นเกมที่เราค้างเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะ อันนั้นคือการเท้าความทั้งหมดที่ผ่านมา ถ้าใครจำได้ในตอนที่1เนี่ยมันจะเป็น เกริ่นนำ Prologue แล้วจะ ที่ว่าเราเรือแตก อันนี้คือเราจะต่อจากเนื้อเรื่องตรงนั้น ซึ่งเรามาถึงเกาะลิเบอร์ทาเลียกันแล้ว แต่ว่าเรายังไม่เจอไอตัวอาณานิคมที่ว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องตามกันต่อ แล้วก็ตอนเนี้ย เดรกเนี่ยเขาพลัดหลงกับพี่ชายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องตามหากันก่อนว่า เขาอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะแวะเก็บสมบัติกันก่อนใน chapter นี้จะมีสมบัติประมาณ collectible ประมาณ 9 ชิ้นนะสาเหตุที่ผมไม่เรียกว่าสมบัติเพราะว่ามันมี ทั้งที่เป็นสมบัติจริงๆแล้วก็เป็น collectible อะไรเป็น journey บันทึกต่างๆแล้วก็บทสนทนาเนี่ยผมเลยจะเรียกว่าเป็น collectible โอเค ตอนนี้จะค่อนข้าง แบบเรียกว่าอะไรนะเหงาเหงา นิดนึงนะเพราะว่า เราจะอยู่คนเดียวก่อนแล้วก็ต้องตามหาแซมให้พบเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เราแบบ คือแทบจะไม่มีคำตอบกับอะไรทั้งทุกอย่างเลยตอนนี้เรือแตกเราสิ้นหวังเรา ชีวิตแต่งงานก็พังซารี่เราก็ผลักไสเขาออกไปอะไรประมาณนี้นะทุกอย่างเลยมัน ทำให้เนทมาถึงจุดที่แย่มากๆนะครับโอเค
All right. Up we go.
โอเคโหแต่ว่าอันนี้แหละเป็นการไต่ที่น่ากลัวสุดๆ
Oh shit! <laughs> That's a long way. Long way down. Whoa.
ถ้าตกลงไปก็น่าดูนะครับตรงนี้ โอ้ ความแข็งแรงของข้อมือแล้วการ grip strength หรือการจับนี่สุดยอด
Rafe. Damn it. Watch your back, Sam.
ตอนนี้ต้องแข่งกับเวลาแล้วเพราะว่าเรฟก็มาถึงลิเบอร์ทาเลียด้วยเหมือน กัน
That should hold. Let's hope.
ตรงนี้เดี๋ยวมันจะมี เทคนิคเล็กน้อยนะครับเราจะ โดดลงไป
Yeah.
แล้วก็ เพื่อมาเก็บ collectible ชิ้นต่อไปเป็นที่2
Whoa. Huh. Where to now?
แล้วตอนนี้ก็จะมีเรื่องราวของ เรียกว่าอะไรอะลูกเรือของโจนาธานเบิร์นส์อีกครั้งครับแต่ว่าจะค่อนข้างแบบ โหดร้ายแล้วก็แบบ เศร้า แล้วก็แบบปนมีเรื่องร้ายๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
That's not reassuring.
ก็เหมือนกับว่าเป็นลูกเรือของโจนาธานเบิร์นส์ ที่เหมือนว่าเขาพยายามจะขโมยอะไรบางอย่างเลยโดนลงโทษอีกแล้วนะโจนาธานตอนนี้กลายเป็นแบบ
Jesus.
เหมือนอารมณ์ว่าโจนาธานเนี่ย เปรียบได้กับเบรฟนะครับถ้าผมเดาเหมือนเป็นนายทุนที่แบบว่าหิวกระหายสมบัติของเอฟรีมากนะทำทุกอย่างเพื่อที่จะ ให้ได้สมบัติมานะไม่สนคนอื่นเลยไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม
Refreshing.
โอเคแต่ตรงนั้นยังไม่ใช่บันทึกนะเป็นแค่ภาพวาดที่เนทสเก็ตเอาไว้เฉยๆตอนนี้เราเริ่มเข้ามาในตัวเกาะมากขึ้น
Hello. Oh, hey. Seen anyone come by here? Tall, lanky, filled with big, stupid ideas about pirate treasure.
ก็เหมือนกับว่าจะถามหาพี่ชายนะครับถามหาแซม
Bad luck, huh?
ไอจดหมายตัวเนี้ย คือว่า จะเป็นจดหมายที่บอกว่า เหมือนกับว่าลูกเรือ
Poor bastards.
คนเนี้ยที่ชื่อเมเยสเขาคนที่บอกว่าอย่าเอาลูกเรือคนที่แทงกัปตันตายไปผูกต้นไม้เลยอะไรประมาณนั้นครับเขาอ่ะคือเหมือนเป็น ต้นหนของเรือ
Were you trying to climb up there? In those boots?
แล้วทีเนี้ย ประมาณว่า คือเขาอ่ะเริ่มรู้สึกว่าไม่โอเคกับเหมือนกับคำพูดหอมหวานของโจนาธานแล้วว่าแบบที่แบบว่าอยากจะได้สมบัติอะไรเนี่ยให้ตามกันต่อแต่คือเขาอยากจะกลับแล้วนะบอกว่าถึงได้สมบัติไปเนี่ยก็
Pretty sure you don't need this.
ไม่มีที่จะใส่สมบัติแล้วก็กลับไปแบบพร้อมกับทุกคนได้อยู่ดีแล้วแบบเสบียงก็ล่อยหลอทุกอย่างจะอดตายกันอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ครับ
Yeah, it's working.
ก็คือหมายว่าเริ่มแตกคอกันแล้วในเรียกว่าอะไรอ่ะ ในลูกเรือนะครับโอเคแต่ว่าความเศร้านี้ยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวเราจะต้อง
Almost there.
ตามกันต่อจะมีเป็นบันทึกของลูกเรือ อีก ครั้งหนึ่ง
Okay.
ไอ้ที่เราได้เนี่ยถ้าในหนังปีนเขาอ่ะไอ้ที่เรียกว่า ไพทอนมันจะเป็นอะไรนะสมอปีนเขาอะไรประมาณนี้ เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยแต่ผมไม่ได้ปีนเขานะแต่ว่ามีเพื่อนที่ รู้จักเขาปีนผามาก็ไปถามมาครับแต่ถ้าผมผิดยังไงก็สามารถช่วยแก้ไขได้ครับ
Oh, shit!
Oi, oi! You got a target? Saw something, maybe. Movement along the tree line. Well, that's thick jungle over there, eh? It's all moving. I don't see anything. All right, everyone, false alarm. But keep an eye out. Let's go. So which one of them did they spot? The elder brother. He shot a couple of our men and ran off. You think the other one's alive? Until we find the bodies, I'm gonna go with yeah. How'd they survive that wreck? They keep getting lucky. Well, luck eventually runs out. We'll see.
อันนี้คือเราแค่จัดการกับบางคนก็พอนะครับ แล้วก็ มันจะมีทางผ่านอยู่ซึ่งเดี๋ยวเราจะอ้อมออกไปทางนั้นเลยนะเราจะไม่มาเสียเวลาจัดการกับทุกคนนะครับ โอเคเราจะไปกันต่อ
Come on, man, really? Wat gaan jou mama daarvan sê? Dan loop ons. Are you trying to give away our position? I'm just trying to infuse some culture here. Keep your culture to yourself. Philistine. A lot of you.
โอเค ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราจะ พยายามย่องย่อง แล้วก็ผ่านไปให้ได้นะครับ แต่ว่ามันเยอะเหลือเกิน อันนี้เราแค่ <laughs> ต้องแบบว่า ลอดเข้าไปในพงหญ้าตรงนั้นให้ได้ก็น่าจะจบเรื่องของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ พยายามนะ โอ้โหเกือบ โอเค เราจะเลาะ ทางนี้ดีกว่า คือตัว game มันก็เป็นทางเลือกให้เราว่าแบบ คือบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องสู้หมดก็ได้นะครับ คือถ้าสู้หมดบางทีนี่แบบว่า เหนื่อยกว่าพยายามที่จะเลาะอะไรประมาณนี้
Eyes up, mate.
Don't worry, they're up. Christ, it's hot.
That's the thing.
เราใกล้จะถึงทางออกกันแล้ว อีกแค่นิดเดียว มียามข้างหน้าอีกคนหนึ่ง เราจะรอเช็คว่าเขาจะเดินมาทางไหนนะครับ อีกแค่นิดเดียว เดี๋ยวเราจะ หวังว่าคนนี้เขาจะไม่เดินขึ้นมา โอเค ปลอดภัยละ อันนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับ แต่ว่าคือต่อให้ยังไงพวกนั้นก็หาเราไม่เจอแล้ว เพราะว่าเราถึงทางออกแล้วนะครับ
<sighs> I think I lost him.
โอ้โห นก ตกใจ โอเค นี่ก็จะเป็นจดหมายฉบับที่2นะ จะเป็นสารต่อเรื่องราวของก่อน หน้านี้
What's this?
ก็คือว่า
Wow, now that is pretty dark.
ไอ้จดหมายฉบับเนี้ยคือบอกว่า
Seems like Burns' crew had about as much luck as me with this treasure.
คนที่ชื่อเมเยสเนี่ยเขาถูกยิงนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเนี่ย คือเขาไม่เอาละ เขาไม่เชื่อคำสวยหรูที่ว่า สมบัติจะต้องเป็นของเรานะ เรามาถูกทางอะไรประมาณนี้ เขาไม่เอา เขาจะกลับบ้านนะครับ ในฐานะที่เป็นต้นหนเรือ คือตัวโจนาธานเนี่ยก็เลยให้ ลูกน้องของเขาหรือว่าแบบคนที่คุ้มกันยิงไปที่หลังของเมเยนะ ซึ่งไม่มี เกียรติมากๆ
You gotta be kidding me?
แต่ว่าก็คือเขาตัดสินใจที่ว่าแล้วก็ต้องจบชีวิตอยู่อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็คือเหมือนเขียนเป็น จดหมายลาตาย
Holy shit.
แล้วก็บอกการกระทำของโจนาธานว่าเลวร้ายมาก
I nearly shot your head off.
Sam, you're okay.
Yeah, nothing I can't walk away from. It's good to see you're alive, little brother. Come on. We got a treasure to find.
Hold up, man. I mean, <laughs> what are we doing?
What do you mean?
I mean, our supplies are at the bottom of the Indian Ocean.
Okay, so we go steal some from Nadine's army.
Yeah, and there's that. We're going up against an army.
Yeah, we've been holding our own so far.
While being marooned in the <laughs> middle of nowhere.
We were trying to get here, remember?
When we had an escape plan.
Just hear me out. Crazy suggestion. Let's go down there and at least secure one of Rafe's boats.
The boats can wait. <laughs> You want to know what we're doing here? We are buying my life back. Okay, and we're going to do that by stepping into that jungle and finding Libertalia.
Have you even seen any signs of a massive pirate colony? Because I sure the hell haven't.
It's a little late to start developing doubts, don't you think?
Look, can we at least acknowledge the chance that maybe Avery's idea for a secret pirate utopia didn't pan out? <laughs> And maybe we're just swept up in this fantasy when instead we should be looking for a real way to save you.
I'm going to scour this island inch by inch if I have to until I find that treasure. Now, if you're confused about what you're doing here, then you can go home, Nathan.
Wait, wait, wait. I can go home? Are you kidding me? Do you have any idea what I put on the line to get you here?
How about what I put on the line? Okay? The last 15 years of my life.
This has nothing to do with that.
It is everything to do with that. What?
Holy crap.
You still want to go home?
Let's just see what else we can find.
ก็ประมาณว่ามาถูกทางแล้วนะ ยังดีนะ เพราะเริ่มทะเลาะกันแล้ว โอเค เนทเขายังมาเห็นที่เป็นสัญลักษณ์นะ อันนี้คือแบบว่าเป็นสัญญาณแล้วบอกว่าเราเข้ามาถึงในเขตที่เป็นอาณานิคมเรียบร้อย
This way. I'll be damned. Good start. Yeah, let's just hope the rest of it isn't buried under centuries of dirt and rock.
โอเค เป็นสิ่งก่อสร้าง แต่ดูเหมือน ว่า
Sam, up here.
ทุกอย่างจะถูกทิ้งร้าง โอเค แล้วนี่ก็เข้าสู่ช่วง ท้ายของตอนแล้วนะครับ
Oh, no one's home.
เดี๋ยวเราจะให้ชมคัตซีนสุดท้ายที่พาเข้า
This place has seen better days, huh?
Yeah, the roof could use some work.
chapter 14 นะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะตัดจบกันยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่รับชมกันมาถึงตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวตอนหน้าจะได้เห็นหน้าตา แล้วก็ไป สำรวจ
Sam, this way.
ตัวลิเบอร์ทาเลียกันแล้วอะไรประมาณนี้ครับ โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับ แอดมินแชมป์ได้ใหม่ในตอนหน้า
I'm through.
สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน
Nathan, it's this way.
สวัสดีครับ
Oh, all this crawling's a good workout for my quads.
Look at this place. This is no straw hut.
Yep, some honest-to-God masonry in here.
Yeah, but where those masons come from? I mean, your average ship might have some good carpenters among them and coopers, but not masons. Man, what I wouldn't give for a camera.
We have one.
Come on.
Yeah. It's on the boat with the rest of our stuff.
Ah, thanks. Ah, feels good to stretch out again.
Yeah, you said it. There's a crate. I got an idea. Here we go. Heads up!
All right, we're in business. You're gonna want to see this.
Whoa.
What do you see?
No houses. Wide street. Clearly a commercial district of some kind.
Yes, thank you for that, Nathan. Come on. What do you see?
You just want to hear me say it, don't you?
Really want to hear you say it.
All right. Libertalia.
Libertalia! The long-lost legendary pirate utopia discovered after 300 years by one Samuel Drake.
And?
And his younger, slightly less charming brother who happened to be tagging along for the ride. You know, I always knew you'd make something of yourself one day.
Yeah, just so you know, it's not my first lost city.
You should just enjoy the moment. So where you want to start?
How about that building right over there?
Oh, you mean the one with the massive guard tower?
Yeah, I say we go see what it was guarding.
Works for me. This is, <laughs> I mean, I'm speechless.
AllaboutGame ทุกเรื่องเกม รวมไว้ที่นี่